สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี ตอนค่ำๆคนจักลิ้น กำลังเอางัวเขาคอกอยู่ตอนนี้แต่น้องจอยมีมือเดียว น้องจอยใส่มือเดียวจะไปจากไหนยังวะโอ๊ย อะ แล้วแต่มันสิเป็นพี่น้องเอ้ย เอาเขาแบบนี้แหละคนผูก อึบได้แล้ว ได้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ดึงบ่พิษดึงบ่ถึกทาง เออ ฝนตกพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะฝนตกลินยามมื้อแลง น้องจอยหากะเกลือเป็ดเกลือไก่แล้ว ก็เลยมาเอางัวเขาคอก หากะเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วแล้วเลยมาเอางัวเขาคอกเอามื้อนี้เขาน้องแพรเป็นคนหนึ่ง ป้าน้องจอยก็ยังว่าฝนตก ตาสะอ่อน เฮาบ่มีมือเฮาก็ใส่ปากไปนำนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> มันจากสิอยู่เนาะ ก็ผูกมือเดียวก็บ่ได้อีก นี่งัวงัวน่ะงัวน้องเมธตัวนี้ อีม่วงนี่เฮาเอากินแล้วเลย เหลือแต่บักมี่บักมี่เว้ายากกว่าหมู่ บักมี่นี่เว้ายากกว่าหมู่ได้ แต่บ่ฮู้สิเป็นจังได นั่นน่ะเห็นบ่เว้าพื้นเว้ายากก็เว้ายากบ่ได้ เอาไป ไปกินน้ำไปกินน้ำ เดี๋ยวเฮาสิ ให้พี่น้องเบิ่งงัวว่าเป็นจังได อู้อู้ไปลูกไปกินน้ำ ไปไป มาพี่ มาพี่ไปกินน้ำก่อน ลูกก็ได้ ลูกก็บ่ลูกให้ โอ้ บ่ได้ธรรมดาตัวนี่ อือ เว้ายากแท้ล่ะ แล้วพี่น้องงัวเฮาจะมีอยู่สองสามตัว ตอนนั้นอ่ะอ่ะก็ได้ลูกโอ้ย บ่มาจะเถื่อดอกเด้อกินน้ำค่อยๆบ่ดึงนี่ มากินไหน ฝนตก เห็นบ่พี่น้อง ฝนตกลิน บ่บอกกินพี่น้อง สงสัยสิได้เอาไปผูกคือเก่าได้สะบ่กินนี่ สร้างบอกกิน เออให้มันได้แนวหั่นแหละลูกเอ้ย ให้มันได้แนวหั่นละเจ้าน่ะ มาพี่ อุ้ยเดี๋ยวผูกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวนี้สิดื้อกว่าหมู่แน่ คำบอใส่สองมือคือสิบ่ได้ หลังจากที่น้องจอยได้ผูกงัวแล้ว <laughs> ผูกสำเร็จแล้วพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งวิวตอนค่ำๆนี่วิวตอนค่ำๆอยู่ที่บ้านน้องจอย ตอนนี้ก็เว้นกำลังใกล้สิตกแล้ว ตี ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นมื้อนี้นะอากาศก็ดีดี ฝนตกลิ้นแต่ตกบ่แห้งตกพอลินลิน อากาศก็เลยดีสิดีแบบนี้แหละ เฮ้ยพอได้หายใจเต็มอิ่มแน่พี่น้องเอ้ย ดีๆก็แห้งอยู่ได้อยากให้ฝนตกอยู่เพราะว่ามันแห้งแล้งอยู่ที่บ้านน้องจอยนะ บ่ แห้งแล้งจนงัวได้กินแต่เฟืองนี่ หาก็เอาบักดอนกินน้ำแล้วแต่กี้ว่า มันอันนั้นเนาะบักมีมันดื้อน้องจอยก็เลยบ่ได้ถ่ายพอดีบักดอนมาก็บ่ได้ถ่ายกับบักดอนก็ ก็บ่ได้ดื้อบักดอนนะพี่น้องเอ้ย บักดอนน่ะบ่ได้ดื้อดอกมีแต่อีไลแหละ อีไล เฮ็ดหยัง แต่บักมี่นี่ดื้อพี่น้องเอ้ย ดื้อกว่าหมู่อันนี้นะดื้อแท้ๆผูกเปียกที่ฝนตกถือเพิ่นเห็นบ่พี่น้อง ดินก็ยังสิเปียกๆอยู่เพิ่น ดีนี่ ดินก็ยังสุ่มๆเพราะว่าฝนตก พอดีอากาศก็พอดีสุ่มๆ อีอะนะอีอะหยังอีม่วงเฮาหลังจากได้ลูกแล้วเพิ่นเป็นบาดพี่น้องเอ้ย เพื่อนน้องจ้อยก็สิเบิดแล้วแหละ ตอนแรกว่าสิอัดหั้นนะบัดอัดแล้วแล้วมันบ่มีเงินพี่น้องเพราะว่าอัดก็ก่อนยี่สิบบาทพุ่นละเพื่อนน้องจ้อยบ่มีเงินเลยได้อัดน้อยเดียวนึง ตอนนี้ก็กินสิเบิดแล้วว่ามื้ออื่นคันมันอากาศดีคันมันบ่แดดก็อยากออกไปกินอยู่นอกพุ่นละแม่นพี่น้องแต่อยู่นอกก็ได้แหมแหม จักสิว่าจั่งใด อยู่นอกก็แหมโพดเห็นว่าก็ได้ แห้งโพดแม่น้องจ้อยเว้าผิด มันแห้งพี่น้องเอ้ยแห้งจักสิว่าแห้งแบบใด แห้งแบบบ่คือหมู่หั้นนะ บรรยากาศยามแลงๆฝนตกหากะเซา ฝนตกรินเห็นบ่พี่น้อง น้ำยังน้ำยังอันนั้นอยู่ พี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวน้ำยังอันนั้นอยู่ กกแป้งลงมาเฮา อันนี้ผักผักตังสาย กับผักบัว ดีผักน้องจ้อยน่ะเบิดแล้ว ผักน้องจ้อยน่ะเบิดแล้ว เหลือแต่ผักไม่ใหญ่ เหลือแต่ผักไม่ใหญ่ อันนี้เสาเฮือนน่ะปอง เสาครัวน่ะปองได้แต่เสามาน่ะปองบ่มีเงินเฮ็ด <laughs> ก็เลยได้แต่เสา โอ้มาขายเฮาเหลืองเลย เห็นบ่พี่น้อง เหลืองเหลือง โอ้ดอกแคเป็นแล้วเนาะ เป็นตาอันนั้นแท้ เป็นตาอันน่ะเขียดน้อย ยังเห็นบ่ดอกแค ดอกแคน้อยกำลังเป็นอุ้ยกินแซ่บอยู่ได้พี่น้อง นี่แหละอันนี้เป็นก้อนหน่อไม้ก้อนหน่อไม้ที่น้องจ้อยหาแกงประจำนี่หนึ่งก้อนนี่แล้วก็สองก้อนนี้ ออกหน่อดีดี ก้อนนี้กับก้อนนี้นะ ก้อนนี้เคยได้หน่อเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องก้อนนี้เคยได้หน่อ ส่วนก้อนนี้ยังบ่ทันได้แต่ได้แน่ไง ส่วนตัวนี้ก้อนหน่อไม้หวาน ก้อนหน่อไม้หวานนี่ยังบ่ทันออกหน่อปีนี้แต่ละปีน่ะสิออกแล้วแหละ แต่ปีนี้บ่ทันออกเทื่อ ยามแลงกับ เสียงหมู เสียงหมูอุบตกลงไปน่ะสิเป็นบ้านสีสว่างเนาะพี่น้องภาคพังพู้น ภาคพังผู้ไปสิเป็นบ้านสีสว่าง พู้น นี่ดิ แนมไปกะใกล้ๆกัน กับบ้านสีสว่าง ก็บ่ได้มีหยังเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ พามาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกซื่อๆแล้วก็น้องจ้อยตากฝนอยู่ตอน <laughs> ตอนทำอิฐบัดต่อมาต่อมาฝนก็สงสัยย้านน้องจ้อยอะนะก็มันก็เลยเซาอะสงสัย สงสัยมันย้านน้องจ้อยแล้วมันก็เลยเซา เฮาสิพาย่างออกนอกกะคือค่ำเลย น้องจ้อยสิรอดออกก็รอดออกบ่ได้ ตัวใหญ่โพดแล้วเบิ่งไปหาเบิ่งทางออกทางผู้จักว่ารอดได้ จักว่าออกได้ อุ้ยออกได้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวน้องจอยไปรอดก่อน ออกได้อยู่ออกได้อยู่ล้มอยู่ปองนี่ ล้มอยู่ นี่เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกให้เบิ่ง เดี๋ยวน้องจอยสิออกก่อน อุ้ย เอ้ย ล้มอยู่บ่ล่ะ ขอโทษขอโทษโอ้ย คันมันของนี่บ่มีผู้ปลดเลย โอ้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  <laughs> ออกมาได้ค่ะนี่ วิทย์พี่น้องมันวิทย์ อุ้ยงาม ดีโอ้ยตาเวนยังบักสูงสูงมื้อนี่ไผก็พาผูกงัวติ ไผก็คิดว่ามันค่ำเลย ตะเวนยังบักสูงสูง พอมันครึ้มมื้อนี่นะ ไผก็ผูกงัวไว้ไผก็คิดว่ามันอันนั้นแหละ ที่จริงยังบ่ทันค่ำแฮงซ้ำหั้นนะ ตะเวนยังบักสูงสูงพี่น้องเอ้ย ไผก็คิดว่าสงสัยไผก็คิดว่าค่ำแล้วหั้นนะ ก็เลยผูกงัวไว้ซะ บัดแล้วเพราะว่า ตะเวนยังบักสูงสูง เดี๋ยวน้องจอยสิพาย่างมาเบิ่งดอกแคน้อย แล้วก็สิต่อยลงมาจากพลั่วหนึง คันเฮาสิมีไม้หักมันต่อยง่ายอยู่ดอก เบิ่งเบิ่งพี่น้องต้องลอง เออไม้สั้นๆก็น่าจะได้แล้วเห็นไหม อึ๊บ งามงาม ถึงเสย เออพัวหนึ่งซะ ตกสองพัวท่านพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง ดอกแคน้อย งามได้ หนึ่งกินก็แซ่บแซ่บ เพิ่นน้องเจอใส่เบิ่งไกลๆอันนี้นะ ป้าฝนตก เห็นบ่พี่น้อง งาม โอ้ หนึ่งแซ่บแกงใส่เขียดหน่อยก็แซ่บ โอเคนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องจอยก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้น้องจอยในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจอย เฮ็ดคลิปต่อไป ช่วงนี้น้องจอยก็ใกล้สิเปิดเทอมแล้วเนาะเบิ่งคลิปน้องจอยดูๆแหน่ <laughs> งาม บ๊ายบายเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า